ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมมีเพชรบรรณามาให้เลือกชมนะครับผม เดี๋ยวก่อนจะมาชมเพชรบรรณาเหล่านี้นะครับผมก็วิธีหนึ่งนะครับผมที่จะทำให้ชวนชมเรากิ่งยืด แล้วก็ลำต้นยืดได้ไวนะครับผมก็เอามาครอบแบบนี้นะครับผมครอบเพื่อการ ลดแสงนะเพื่อการลดแสงเพื่อการปรับแสงนั่นเองนะครับผมทำให้ชมจะได้ วางกระถางแทงไป ออกความได้ไวๆแบบนี้นะแล้วก็จะชูกิ่งเมียนได้สูงไวมากๆนะครับผมอันนี้คือวิธีนี้จะทำให้ เชิญชมเรากิ่งยืดได้ไวนะจะแตกใบออกข้างบนแล้วก็ทำให้กิ่งยืดได้ไวมากๆนะครับผมตอนเล่นไหนมาลูก ดาว ก็นะครับผมขอบคุณนะครับผมที่ถามข่าวเรื่องคุณพี่นะครับผมที่มังกรสเวล่า มังกรสเวล่านะครับผมต้นตอที่ทำจะเป็นไม้ที่กลายพันธุ์ออกมาได้ต้นเดียวนะแล้วก็ต้นตอต้นนั้นหายไปจากบ้านแล้วนะครับผมแล้วก็ผมได้เสียบไว้ตัดกิ่งเสียบไป4ต้นนะ แต่ว่าช่วงนั้นมีตั๊กแตนลงมาเจาะกิน หมดเลยแล้วก็ไม่รู้ ว่า ไม่รอดแหละเหลือต้นเดียวต้นนี้ผมไม่ได้บอกว่าเป็นมังกรสวิล่านะแต่ว่าเป็นต้นที่สงสัยว่าน่าจะเป็นต้นที่เหลือรอดมาจากไม้สีต้น ก็สังเกตทางใบเอาแล้วก็ต้องรอดูดอกอย่างเดียวนะครับผมต้องขอดูดอกอย่างเดียวว่าจะใช่มังกรสวิล่าไหมแต่ว่าไม่เห็นออกดอกเลย มังกรสวิล่าเนี่ยจะออกดอกได้ยากมากๆ แต่ไม่เห็นดอกเลยนะครับผมต้องรออย่างเดียวว่าอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเป็นมังกรสวิล่านะต้องดูดอกก่อน ถ้าใช่ก็คือใช่แล้วก็ผมก็จะได้ทำแบ่งปันให้ทุกท่านนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ไม่ยังไม่บอกว่าใช่มังกรสวิล่านะแค่สงสัยเรื่องใบเฉยๆว่า ถ้าจำได้มังกรสวิล่าจะเป็นใบที่ห่ออย่างนี้แล้วก็ใบจะยาว นะครับผมเอาไว้ก่อนดูดอกกันก่อนนะครับผม ก็มีเชิญชมนะครับผมเผื่อท่านไหน เนี่ยยักษ์ซาอุเป็นต้นที่ตัดกิ่งทิ้งนะตัดกิ่งทิ้งแล้วก็เผื่อจะเอาไปเลี้ยงนะเป็นยักษ์ซาอุอันนี้ไม้ต้นใหญ่นะ200นะราคา ยักษ์ซาอุต้นนี้อันนี้เป็นอารานะ อารา เป็นไม้ที่ความประมาณนี้แหละนะประมาณนี้เป็นอารานะ ก็200เช่นกันนะเผื่อท่านไหนจะลองเอาไปเลี้ยงแก้เหงาดูนะ200เช่นกันนะครับอันนี้ตอใหญ่ทั้งสองตอ มาดูพิจารณาเหล่านี้บ้างนะครับผมอันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ350ทุกคู่นะ ก็เป็นไม้ที่สวยทุกต้นนะครับผมเป็นไม้ที่สวย ก็กำลังเจริญเติบโตนะอันนี้โตขึ้นมาแล้วนะครับผมก็อันนี้คู่ที่หนึ่งนะครับผมคู่ที่หนึ่ง350ทุกคู่ไปทั้งกระถางแบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ โอเคคู่ที่สองนะ มาดูคู่ที่สามกันครับผม คู่ที่สามแกดูล่ำๆนะ คู่ที่สาม มาดูคู่ที่สี่ คู่ที่สี่อาจจะดูเล็กหน่อยแต่อันนี้กิ่งเมียนสามกิ่งมีกิ่งเมียนขึ้นมาให้สามกิ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่กิ่งเยอะๆอย่างนี้นะ คู่นี้อาจจะไม่ได้โตมากเท่าไหร่ อันนี้เป็นคู่ที่ สี่แล้วนะ มาดูคู่ที่ห้ากันต่อ อันนี้เป็นไม้คู่ที่ห้า ก็ความประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็ออกความเองเลี้ยงไปเรื่อยๆคู่ที่ห้าแล้วก็อันนี้คู่ที่หกนะครับผม คู่ที่หก ไม้ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะคู่ละ350ทุกคู่ไปทั้งกระถางอันนี้คือราคาของ ชวนชมเพชรบ้านนาครับผม ส่วนตัวนี้นะเผื่ออันนี้จะเป็น ไม้ธรรมดาแหละนะธรรมดา ก็เผื่อจะเอาไปเลี้ยงดูดอก หรือว่าจะเอาไปไว้เอาเมล็ดพันธุ์ เอาไว้ปลูกเล่นอะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้140 บาทนะ140 บาทครับผม140 บาทตัวนี้ ก็เช้านี้มาเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ก็ขอบคุณ ที่ถามเรื่อง ร่างกายของผมนะก็ไม่เป็นไรครับผม ยังอยู่ได้อีกนะครับผมก็จะพยายามอยู่ให้นานที่สุดนะครับผมต้องทำหน้าที่ตัวเอง ในการดูแลครอบครัวจนถึงที่สุด ก็พยายามดูแลตัวเอง save ตัวเองอยู่ครับผมก็ทำงานน้อยลงลดเวลาลง ก็ขอบคุณท่านทุกท่านมาก ขอบคุณครับผมขอบคุณที่สุดแล้วก็วันนี้จะได้ไปทำงานเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีงานในหมู่บ้านนะเป็นงานประจำปีหมู่บ้านเป็นบุญพระเวทนะครับผมก็จะได้ทำบุญกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ